ว โอ้ my god เราเจออะไรกันนี่ทุกคน ทำไมมันเป็นสีเดียวกันแบบนี้ โอ้โห ไหนเรามาดูซิว่านี่คืออะไร เริ่มจากตัวแรกนะครับ โอ้ นี่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันคือตัวอะไร พระเจ้าจอร์จ ให้ตายสิ โอ้ ฮี โอ้ ลา นี่คือเจ้าลานะครับ โอ้ สุดยอดเลย นี่คือเจ้าลา เอาตัวที่สองนะครับ มาดูซิว่ามันคืออะไร โอ้ my god โอ้ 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 มันล้างไม่ออก ออกไหมเนี่ยทุกคน โอ้ นี่ไงเจ้า rabbit เจ้ากระต่าย rabbit โอ้ กระต่ายนะครับ นี่ สุดยอดเลย ว้าว ตัวต่อไป โอ้ เย่ เรามาดูสิ อู้ กวางเรนเดียร์ ว้าว มีเขาด้วย นี่คือเจ้ากวางเรนเดียร์ ตัวต่อไป โอ้ ดูเหมือนจะเหมือนไดโนเสาร์ โอ้ นี่สีออกมาแล้ว โอ้ my god เจ้าไทรเทอราทอปส์นะครับ นี่คือไดโนเสารัส ไทรเทอราทอปส์ ว้าว นี่ โอ้ ตัวต่อไป อู้ย ดูดิทุกคน สีมันจะล้างออกหรือเปล่า โอ้ เจ้านี้คือตัวอะไร โอ้ นี่ไง เจอแล้ว โอ้ แม่ไก่ เอกเอกเอก chicken ว้าว ไก่ โอเค นี่ ไหนดูสิ มีอะไรอีก โอ้โห โอ้ my god เฮ้ กุ้ง crayfish ว้าว สวยงาม ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน ตัวสุดท้ายแล้วมันคืออะไร เราดูกัน มาลุ้นกันสิ one two three เย้ โอ้ นี่ปลานี่หว่า fish นี่ โอ้ my god กุ้ง crayfish ปลา ไก่ ไดโนเสารัส ไทรเทอราทอปส์ เจ้า rabbit กระต่าย เจ้ารา กวางเรนเดียร์ โอเค บายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ